โอเค มางั้นก็เหมือนเดิมที่สัญญาไว้สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะทั้งน้องๆที่เข้ามาดูทางกาลีนานะก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูแล้วก็ขอบขอบคุณคุณกาดที่เข้ามาช่วยโอเควันนี้ซึ่งต่อจากคราวที่แล้วที่พี่เมื่อวานพี่สัญญาไว้ว่าพี่จะเล่น Type Zero โอเคงั้นเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านี่โอ้โห เปิดครั้งแรกซื้อ PS3 มานี่ไม่ได้แตะเลยเนี่ย <laughs> สุดยอด เห็นแล้วเห็นแล้วจ้าครับผมขอบคุณครับผมนะ มาเริ่ม Type Zero เลยก็อย่างที่พี่เคยบอกไว้ว่าดีอาจจะ delay นิดนึงนะแต่ว่าเอาเถอะเราเพิ่มความสว่างนิดนึงเพื่อให้น้องๆเผื่อกลัวน้องๆไม่เห็น ให้มันสว่างสว่างไปอ่า อ่าอ่า save ไม่เคยเล่นมาก่อนนะจะบอกไว้ก่อน <laughs> โอ้ เขินนะเนี่ยเขินนะเนี่ยแหม นะซึ่งเกม Final Fantasy Type Type Zero นี่จริงแล้วมันคือเกม Final Fantasy สิบสาม Agito นะก็คือภาค สิบสามมันแหละแต่ว่าสุดท้ายถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Type Zero อ่าก็คืออยู่ในหมู่ของ Fabulous Nova Crystal ก็คือเป็นเนื้อเรื่อง ตระกูลเดียวกันกับ สิบสามมันแหละเออ พี่จะจะยงจะลงย้อนหลังไหมโยลงครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวพอเล่นไลฟ์เสร็จเดี๋ยวพี่จะไปหาเวลาลงทีนึง
Since the dawn of eternity,
ไม่มีซับอีกแล้วทำไม มันไม่ให้เปิด
four lights of hope have shone upon the world.
ซับก่อนทุกทีเลย มันชอบเริ่มเกมทุกทีเลยปะโถ เกมสมัยนี้ <laughs> ทำไมเกมสมัยนี้เกินอย่างนี้ทุกทีเลย
Men flock to these lights, around which they build four peristylia.
อ่าแต่หลักก็เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะอ่าคริสตัลใช่ไหมอ่าทั้งอะไรนะอาณาจักรที่ที่มีคริสตัลแต่ละอาณาจักร
Each peristylium becomes their faith and society,
อ่าแล้วก็แต่ละที่ก็กลายเป็นเหมือนกับเป็นเป็น
the path upon which they are set.
บ้านเป็นเมือง อะไรอย่างงี้ขึ้นมายิ่งใหญ่ขึ้นมา ซึ่งที่ที่ตัวเอกจะอยู่ก็จะเป็น
The Vermilion Bird,
โรงเรียนใช่ไหมถ้าจะผิดเป็นโรงเรียนนะฮะ
wings of fire
มีซุซาคุ อ่าเป็นนกไฟเออ
to the heart.
แต่แต่ละเมืองแต่ละเมืองใช่ไหมอืม
The white tiger, steely arms
แต่ละอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เป็นฝั่งของ
by which to seize life.
ทหารอ๋ออะไรเงี้ย อันนี้เป็นพยัคฆ์ใช่ไหมอะไรนะพยัคฆ์ขาวใช่ป่ะเออ
The azure dragon,
อันนี้เป็นมังกรฟ้าใช่ไหมเอ
unclouded eyes that see all beneath the sky.
อโอเคแปลว่าอิงจากญี่ปุ่นเต็มๆเลย <laughs> นะโอ้โหสุดยอด นี่
The black tortoise,
งั้นอันนี้ก็ต้องเป็นอะไรนะเป็นเต่าขนองใช่ไหม <laughs> มันเบเบดบ้า
a rusted shield and a well-guarded grave.
เออเอาเอาเข้าไปนี่มีตั้งเป็นเต่าเป็นเจ็ดเค โคตรเท่นี่
But when nine and nine meet nine,
เป็นสีทิศใช่ไหม อ่า ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
Tempus Finis shall be willed upon.
พี่คงแปลไม่ผมไม่ได้แปลเพราะมันซับไม่ขึ้นอ่ะ <laughs> มันไม่ยอมขึ้นซับให้อ่ะให้เปิดซับไม่
For without the Agito,
ได้ด้วยนะแหม อะไร
their world, called Oriens,
เออช่างมันเถอะ
must persist in its spiral.
<laughs> โอเคครับเพื่อนพี่ซื้อข้าวไม่กินขอบคุณครับ <laughs> บอกไปซื้อข้าวซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้ไอ้บ้าจำไว้ <laughs> ไม่เกี่ยวกับเกมเลยโอเค อ่าช่วงปีเท่านี้เท่านี้ก็ว่ากันไปอืม
In this time of absolute darkness,
คือเราที่จะเปิดซับได้เมื่อไหร่เนี่ย
we must
cutscene จะยาวไปไหนเนี่ยคือส่งก็เป็น Final นะใช่ไหมคืออะไรนะไอการเปิดการการฉากเปิดมันจะแบบว่า ซี จี ล้วนๆอะไรเงี้ยเออเนี่ยเราจะเข้ายึด ครองเออ
And so the Milites Empire, home to the White Peristylium,
ฝ่ายอาณาจักรก็บุกเข้า โจมตีใช่ไหมอ่ะพี่เหมือนพี่เคยพี่เคยอ่านเคยอ่านใน
invaded the neighboring dominion of Rubrum.
เรื่องมาบ้างนิดนึงนะนิดนึงนิดนึง
As soon as the declaration of war was made,
นี่ไงก็คือเป็น
the Militesi main fleet swarmed into all corners of Rubrum.
สงครามของแต่ละอาณาจักรเข้าต่อสู้กันเออ นี่
At the same time, a separate fleet was charged with a sneak attack on the Vermilion Peristylium,
ไออาร์ค แฮม อ๋ อ คืออย่างที่ว่าพี่อาจจะแปลได้ไม่เยอะ
a l'Cie permanent task force.
อาจจะไปอาจจะแปลไม่เยอะ เพราะว่าพี่เล่นครั้งแรกพี่ต้องขอซึมซับเนื้อเรื่องบ้างคือเข้าใจว่าอยากให้พี่แปลอยากให้พี่แปลให้ฟังแต่พี่ต้อง
Using a l'Cie to invade a sovereign state was a direct violation of the Pax Codex, a treaty created by all four crystal states of Orience.
ซึมซับเนื้อเรื่อง อยากจะดูดเนื้อเรื่องเข้ามาบ้าง นะนิดนึงนิดนึง นะก็ ฝ่ายอะไรนะฝ่ายพยัคฆ์ก็โจมฝ่ายอันนี้ก็โจมตีที่ต่างๆเพื่อยึดครองคริสตัลของตัวเองอะไรเงี้ยเอ
The besieged Peristylium attempted to repel Militess's Magitech armors with powerful magic.
อ โอ้โหอย่างกับ Star Wars โอ้โห นี่ แต่ละฝ่ายก็สู้กันด้วยเวทมนต์และเครื่องจักรใช่ไหมฮะ น้องบอกน้องรูบูบอกมีเลียวเบียวคูซุสคุ เต่าจำไม่เต่าพี่จำได้เหมือนกันพี่จำได้แต่เต่าขนองอะอะไรเงี้ย
Not even the mighty warships could withstand the awesome power of the summoned Eidolons.
อ่าแต่ละฝ่ายก็มี พลังเวท summon บามุดออกมาโอ้โหสุดยอดอลังการ
It seemed that the Militesi offensive would fail. However, the l'Cie Kunmi led a special unit past Rubrum's defenses
อ่า คือมันพี่ก็ชอบอย่างนี้นะ
and activated a new weapon,
คือแบบมันเป็นไงเขาเรียกว่าแฟนตาซีในความเป็นจริงอะใช่ไหมเออคือแบบว่าเทคโนโลยีกับแฟนตาซีมันใช้ด้วยกันได้อะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าแฟนตาซีอย่างเดียวอะไรเงี้ย
the Crystal Jammer, neutralizing the power of the Vermilion Bird Crystal.
เอออ๋อแต่ว่าไอ้พวกฝ่ายนี้มีความสามารถพิเศษก็คืออะไรนะใช้เหมือนกับเป็นเปิดโซน ทำให้คริสตัลใช้ไม่ได้
Severed from the source of the magical powers,
พลังเวทก็หายอ่า
the Rubrum forces were quickly overwhelmed and overrun.
ตายกันเกลี้ยง ตายแน่นอนอ่าเดินมาแทงง่ายๆเลยทีเดียว แหม
Imperial Marshal Cid Aulstyne demanded of Chancellor Callia Cheval the Sixth, the leader of Rubrum,
อ๋อฝ่ายนี้ก็แพ้ อืมมันเข้ามาแล้วใช่ไหมโอเคงั้นเราเตรียมตัวเพ่น
that he surrender and transfer the Vermilion Bird Crystal to Militesi control.
<laughs> นะ เสียงดังไปป่ะพี่ลืมถามจะว่าไปลดลงนิดนึงแล้วกันเนาะเออ
Your crystal cannot protect you.
กลัวเสียงเกมมัน ดังไปไง
Resistance is no longer an option.
เออ นะ
You have six hours. You must comply with our
เออ อ๋อโหสู้ไม่ได้เออเอาดาบมาสู้ปืนกับตัวเธอแหม
face the forces. In which case, I promise you, the roads of Rubrum will run red with the blood of her.
อ่า ก็เป็นว่าเราก็ดูฉากไปก่อนตรงพี่ในแฟนตาซีหรือเรื่องเบเบด <laughs> ก็จริงอะนะ ก็จะไม่ได้ก็เขาก็มันเป็นอิงไอสัตว์สี่สี่สัตว์ตัวนี้มันเป็นสัตว์ในตำนานของเขาอะเนาะใช่ไหม น้องคิริกายะถามสวัสดีครับพี่ช็อปสวัสดีครับผม นะ มา แล้วเราก็เริ่มเรื่องกับศึกบนฟ้าโรงเรียนมหาเวทอ้าวใช่ไหม ก็ใช่จำได้ว่าตัวเอกเป็นนักเรียนไม่ใช่เหรอ โรงเรียนนักเวทไม่ใช่เหรอนี่ ซี จี นานมากอะ สมคำล่ำลือจริงๆมันเป็นในเรื่องตอนไหนก็ตอนนี้แหละครับน้องมันเป็น ซี จี ไงคือ Final เขาขายตรงนี้ไงเราก็ต้องนำเสนอนิดนึงแล้วก็ต้องปล่อยไว้อย่างนี้แหละให้มันดู ซี จี ไปเรื่อยๆ โอ้สุดยอด อลังการ อลังการที่กูไม่ได้เล่นเลย <laughs> ขอบคุณน้องๆที่ส่งดอกไม้ให้นะครับผมน้องฟิโอไทยส่งดอกไม้ให้ขอบคุณครับ นะน้องโอเว่นส่งให้ขอบคุณครับผม นี่ โอ้โหอลังการอ่ะ สมคำล่ำลือจริง เดี๋ยวพี่จะลองไปเปิดดูนะว่ามันเปิดภาคญี่ปุ่นได้ไหมน้องอยากดูภาคญี่ปุ่นหรือภาคอังกฤษน้องถามก่อนเออ กลัวน้องอยากดูภาคญี่ปุ่นอ่ะ คนละเรื่องเดียวกัน นี่โหนี่ปักธงแล้วแบบ ยังที่นี่ยังเป็นของเราอยู่ มาขอจั่วไพ่นิดนึง
Nine nine nine. The depths of reason shall stir.
นะก็เป็น กองกำลังของกอง
When the seal of creation is broken,
กำลัง Type Zero ใช่ไหมพวกนี้พวกพวกตัวเอกเป็น Type Zero ใช่ไหมอ่าก็คือแบบต่อสู้กับจักรวรรดิเออตามสไตล์
a voice like thunder shall sound.
Final Fantasy จริงๆนี่ถอดเสื้อคลุมโชว์ความหล่อนิดนึง นี่บอยแบนด์มาเอง girl group มาเอง
We have arrived.
พวกเราคือดีเจแห่งกาลีน่าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยแต่จริงก็ถ้าได้อย่างนี้ก็เท่นะเออกาลีน่าอะไรเงี้ยโอ้ใช้ได้เลยจะว่าไปฮาไปไหนนอกจากภาคญี่ปุ่นโอเคเดี๋ยวพี่จะลองเปิดหาแล้วกันว่ามีภาคภาคฝ่ายภาคญี่ปุ่นได้ไหมแต่แต่ตอนนี้น้องส่วนใหญ่บอกญี่ปุ่นมีน้องนนคุงบอกมีน้อง น้องพาเวทบอกว่าอยากดูภาคอังกฤษ ทีเลบอกญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นหมดเลยท่านก็ขอดูว่ามันปรับตรงไหนวะ โอ้ Control เอาตามนี้แหละเราไม่ได้ปรับอะไร Option เพลงประกอบ Audio นี่ไง ซึ่งตอนนี้น้องทุกคนบอกญี่ปุ่นนะน้องเพราะงั้นขออภัยสำหรับที่อยากฟังภาษาอังกฤษน้องทุกคนอยากฟังญี่ปุ่นหมดเลย Subtitle on name ขึ้น Text speed instant โอเค เฮ้ยจะกด reset ทำไมเนี่ยปะโถ ขอโทษเราไม่ตั้งใจเรากดผิด Save setting อ่า มา เริ่มดีกว่ากับ Final Fantasy Type Zero น้องฟิโอถามว่า Final ภาคไหนภาค Type Zero ครับผม เอช ดี ด้วยซึ่งทำลง PS4 เออจัดเต็ม ShopperKung เล่นนี่ต้องจัดเต็ม อ่า select initial difficulty อ๋อมีระดับด้วยคาเด็ดคือ Novice อ๋อสำหรับคนที่เล่นครั้งแรกใช่ไหม อ๋อสำหรับคนที่อากิโตะมาก่อนอ๋อสำหรับคนที่เล่นปกติ คือ อยากจะบอกว่าพี่ขอเล่น easy ได้ไหมน้องทุกคนช่วยบอกหน่อยว่าพี่ขอเล่นคาเด็ดได้ไหมแบบว่า ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยอ่ะเราจะเล่นตามที่เขา recommend ดีไหม <laughs> น้องบอกหน่อยว่าอยากให้พี่เล่นโหมดระดับไหนบอกเลยตอนนี้เลยเร็วๆด่วนครับด่วน เกมอะไรครับน้องยังคงถามอยู่ว่าเกมอะไรเกม Final Fantasy Type Zero ครับผมนะเดี๋ยวตอนนี้พี่อ่านคอมเมนต์นิดนึง นะเกมอะไรครับขอบคุณคุณกาดด้วยที่ส่งดอกไม้ให้ขอบคุณน้องต่างๆที่ส่งดอกไม้ให้ขอบคุณครับผมนะ อ่าระดับไหนดีคือใจจริงใจนึงมันอยากเล่นแบบ officer แหละแต่ว่ากลัวมันจะเล่นไม่ผ่านไงเข้าใจไหม อยากให้ลงพีจังครับภาคสิบห้าไม่น่าจะได้ลงนะเพราะว่า เล่นเฮ้ยเล่น hard ไม่ได้ <laughs> ไม่ไหวเอา normal อ่าฮะ normal ได้ normal อ๋อเอา cadet เอาเห็นน้องบอกน้องบอก hard พี่ขอ normal แล้วกันนะเอาน้องใส่จะบอกว่า normal normal กันนะ เริ่ม cadet เริ่มมาเยอะเว้ย เฮ้ยแต่ ShopperKung มันต้องแบบความยากนิดนึงแต่ว่าอันนี้ก็ยากไปนะเอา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  officer แล้วกันเนาะเออ ระดับปกติอ่า เฮ้ยเรา ShopperKung มันต้องไว้ลายนิดนึงแต่ hard มันก็ยากไปนะเกมเนี้ยไม่เราไม่ใช่สไตล์นี้
彼ら自らの運命。
จากนี้ไปเส้นทางของเราจะถูกเลือกแล้ว
自分たち
そう。
เราจะเลือกทางของเราใช่ไหมถูกต้องเออ
死ぬことを恐れずに。
เราต้องไม่กลัวความตาย
死に直面する恐怖を。
เธอนี่ไม่เคยเรียนรู้เลยนะ ความกลัวมันมันควบคุมทุกสิ่งเออมันคืออะไรวะ chapter หนึ่ง สงครามที่เปลี่ยนแปลงโลกสงครามสามชั่วโมงอ่ะทรีฮาว ที่เปลี่ยนแปลงโลกฮ่อสุดยอด เอาที่ดูในเรื่องเรื่อยๆเลยครับก็เนี่ยคงได้เนื้อเรื่องประมาณนี้แหละมีเวลาบอกเลยนะแหม โอ้โหแต่อย่างที่ว่าน้อง Final Fantasy Type Zero พวก Final Fantasy เขาจะต้องมีสไตล์ของอะไรนะแบบว่า ซี จี อะไรเงี้ยน้องการ์ตูนตูนซ่าให้ดอกไม้ขอบคุณครับผมน้องไนท์ให้ดอกไม้ขอบคุณครับผม ต้องขอบคุณเรื่อยๆจริงๆขอบคุณครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดรางวัลให้ด้วยนะชอบนะจุบุจุบุอะไรเงี้ย เดี๋ยวได้ศพไม่สวย <laughs> ต้องไปแล้วฮือนี่พี่มองทางได้ไงพี่ผมพี่มันปิดตาไม่ใช่เหรอพี่ เดินมานี่ไม่ได้ดูเลยนะ <laughs> แต่เห็นเขาว่าภาคนี้จะตายกันเป็นบ้าเล่นใช่ไหมพี่ก็ไม่รู้อะนะจังหวะนี้คือก็ตายก็คงต้องตายกันเป็นบ้าเลยแหละทุกคนเป็นไรหรือเปล่าเออฮือ เออฮือตายกันขนาดนี้แล้ว เห็นเขาหรือเปล่า คนที่ใส่ผ้าคลุมสีแดง
出ない。
ไม่ไม่เห็น ตาไม่ดีโอ้ย
あんたは？
เธอล่ะ ไม่เอออ่าเพิ่งมาก็ตายไปแล้วสามขอบคุณครับเกม <laughs> เอางี้ไหมน้องให้ดอกไม้ทุกครั้งที่มันตาย <laughs> โอ้ยใช่ละโอ้ ว่าไม่เอาเอือตายคนที่สี่อ่ะเรียบร้อยอ่ะอ่าศพต่อไปมึงลาก่อน นั่นไรอืออ่าอันนี้ตายแทนโอ้โจโกโบโจโกโบโอ้โอ้โจโกโบอ่ะมีดาบเออโจเอือโดนแทงง่ายๆอืม ภาคสิบสี่ต่อกับสิบห้าหรือเปล่าไม่ต่อครับภาคสิบสี่เป็นภาคออนไลน์ครับผมขอบคุณน้องๆทุกคนที่ให้ดอกไม้นะครับน้องมิสเตอร์ก็อดซิลล่าน้องลูบูน้องอ่านชื่อยากจังเลยน้อง น้องมิด ใช่ไหมน้องนนคุงน้องธานาทอสน้องอันนั้นต่างๆขอบคุณครับผมพี่อ่านชื่อไม่ถูกขออภัยด้วย ไม่พี่ตอนเปิดตัวเท่จังมันคนละคนไงนี่มันเหมือนกับอีกฝั่งนึงอะไรเงี้ยว่าเออกำลังแพ้อยู่อะไรเงี้ยเออ ชิจิริ ขอบใจมาก อ๋อ ไม่อยากรู้เลยมึงกินเนื้อด้วย ปกติกูเลี้ยงมึงด้วยผักตลอดเลย พี่ก็ไม่รู้ว่าโจโกโบกินเนื้อด้วยเหรอ เมื่อกี้มันกินเนื้อแบบเมื่อกี้มันกัดคนนะกัดได้ไงโจโกโบมันเป็นนกไม่ใช่เหรอ เป็นดอกไม้จันทร์ <laughs> ตายตายตายให้ดอกไม้ให้ดอกไม้อะไรใช่ไหม <laughs> ขอบคุณน้องที่ให้ดอกไม้ครับผมพี่อ่านชื่อได้ไหมครับทุกคนพี่ขอโทษจริงนะครับแต่พยายามจะพยายามอ่านให้เยอะๆที่สุดนะครับ อยากกินโจโกโบจะดีเหรอ เอสกำลังมา หมายถึงตัวเราใช่ไหมเอสใช่ไหมเพราะว่ามันจะรู้สึกว่าจะเปรียบกับตัวละครกลุ่มตัวเองให้เป็นตัวเลขของไพ่ใช่ไหมจะไม่ผิดเออ สิบสามคนใช่ไหม ยังคงเดินทางต่อโอ้ยสมเป็นฝรั่งจริงน้องไอพี่นั่งนั่งนี้พี่ยังไม่ได้กดยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย โอ้โหตาฉันไม่ไหวแล้วฮือโอ้ โจโกโบไม่ทิ้งกูเลยอ้อ เลือดอาบ เต็มหน้า กัดแต่ไม่กินเอาโอเคครับ ต้องไปหาต้องตามหาเอสอ้อ ไม่ไหวแล้วอ่อย ได้เล่นยังครับเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับน้องนนท์คุงครับน้องนนท์คุงสวัสดีรัวมาก เวลาต่อมาสักชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมอ่ะฮะแล้วแล้วโจโกโบก็ดับดิ้นไปแล้ว ไม่โจโกโบอ๋อ สงสารเหลือเกิน มาแล้วทำไมไฟนู่นมันเยอะเหลือเกิน จิจิริเป็นไรปู้ ฮิว เปิดฮิวเอามานาหมดลืมเติมมาที่ ลืมซื้อมานาเพิ่มอ้อ เรียบร้อยฮะ เอส เอสมาตตีจีโวยนั่นแหละ ตายอีกสาม ซีเดียวปาไปตายซีใช่ใช่เลยครับ ซี จี อย่างเดียว ซี จี ล้วนๆเลยเนี่ยโอ้โหไม่ได้เล่นเลยเนี่ย โอ้สุดยอดจริง โอ้ โอ้ไม่ไหวแล้วโอ้เจ็บ เฮือเฮือ แล้วเราก็มาช่วยจะได้เล่นอย่างนี้คือนี่พี่รอเล่นมานานแล้วนี่จับจอยนี่จอยแบตจะหมดไหมเนี่ย <laughs> เอ้ยเดี๋ยวพึ่งมาแล้วอ๋อ จับไปนิดนึง โจโกโบตัวอะไรมันเป็นนกในเป็นนกมัสคอตในเกม Final ครับน้องเผื่อน้องไม่รู้ถ้าน้องไม่เคยเล่นนะอือฮึ นั่นฮะนี่ยาวไหมยาวครับผมยาวมากเขาบอกว่ายาวพอสมควร นะ
もう
ไม่มันช้าไปแล้วสาวแว่นเสียใจไปละ ฉันรู้นะ อ๋อ แม่ การเล่นเกมที่ตัวเอกตัวเอกหล่อๆก็มันก็เหมาะกับพี่นะเพราะพี่ก็หล่อเหมือนกันอะไรเงี้ยเอาชมตัวเองซะงั้นน่ะ ฉันรู้ เออ งั้นไม่เป็นไรงั้นกูตายละ หวังพึ่งนายอยู่นะเออ ตายคนละ ตายเกลี้ยงเลยเกมนี้ อ่ะจะตายยังคำควรนานละ ขอพักสักหน่อยแล้วกันนะ สักหน่อยนี่คือตลอดไปแล้วกันเออ ส่งก็เป็นเกมญี่ปุ่นนะเนาะญี่ปุ่นเขาจะค่ำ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 ครวญนาน
お前の名前。
น้อง แอล ดี ก็บอกนานแต่ไม่น่าเบื่อก็จริงฮะใช่แต่ก็คือถ้าเกิดคนชอบดู ซี จี ก็จะชอบดูอะไรอย่างงี้นะ สาวแว่น <laughs> พี่กาเราติดใจสาวแว่นเดี๋ยวเล่นบ่อยๆไม่ต้องห่วงครับเอาใจพี่กาโดยเฉพาะเลยเนี่ย
まだ。
เดี๋ยวจะบอกให้ฟังอือฮึ
わかんないな。
ว่าจะจะคำควรนานไหมพี่เออนั่นแหละแหม คำควรนานซะเหลือเกิน เฮ้ยตกใจมีปืนอ้าวมาอีกคนละ เฮ้ยยกมือแสบตาไหมนี่ เห็นไหมว่ากูมีหอก อันนี้ใช้หอกใช่ไหมพระเอกใช้อะไรวะพี่พี่ไม่รู้ใช้เวทใช่ไหม หรือใช้ดาบวะพระเอกพี่จำไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปหาเล่นกัน ภาคนี้ซื้อครับผมซื้อมาเพราะพี่จะเอา
お前、
Final Fantasy สิบห้า Demo แหละเออนั่นแหละ
死ぬ。
ภาคนี้แถมมากับสิบห้าไม่ต้องซื้อว่าบอกว่าสิบห้า Demo แถมกับเกมนี้สิไม่ใช่สิบห้าเกมเกมนี้แถมสิบห้าไม่ใช่ดิ เออ งงไหมเนี่ย
元気だな。
ใครพระเอกครับคนที่จับมือเมื่อกี้ฮะที่พยายามฮิวเมื่อกี้ครับพระเอก นะ คนน้องที่ส่งตกมาให้เช่นเคยครับขอบคุณครับผม นะ น้องถามใครเป็นพระเอกก็นั่นแหละก็ที่บอกพี่ยังไม่รู้ชื่อพระเอกเลยเนี่ย
一度会いたい。
อยากจะเจออีกครั้งเหลือเกินเออ ชิจิริ ยังไม่ตายกันเนี่ย โอ้
よく。
โอ้ตายเถอะรอนานแล้วเนี่ย โอ้เอามายืนเออเนี่ยคนซ้ายเป็นพระเอกอ่ะใช่ อ่ะ ไม่ ฉันยังไม่ ฉันยังไม่อยากตาย โอ้โหยถึงแม้เลือดไม่เป็นไรแค่นี้มันแผลถลอกกูยังไม่ตายหรอกเออ คำขวัญเลยเกิดขอบคุณน้องที่ให้ดอกไม้ครับผม พี่มันจะได้เล่นพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยนานเหลือเกิน คือเราเข้าใจนะเพราะว่ามันก็เป็นสไตล์ Final ที่เรารู้จักกันอยู่ดีก็คือคุยกันนานอยู่แล้วฉากแรก ดอกไม้เป็นของขวัญครับผมส่งให้ก็ดีนะครับ กดเรื่อยๆครับน้องอย่ากดมีอะไรกดเข้ามาครับน้อง ดีเจเป็นพระเอกใช่บอกแล้วว่าพี่เป็นพระเอกหล่ออยู่แล้วขนาดนี้ ซี จี อย่างนาน <laughs> โอ้ รีบๆฟื้นเถอะพี่เอ้ย โอ้ อ๋อเขาเขาขึ้นว่าห้ามห้ามไลฟ์ด้วยด้วย PS สี่แต่ไม่เราไลฟ์บน Garena เขาไม่รู้ <laughs>
無理をしないで。
ต้องบอกว่าต้องบอกลาเขาเลยสินะเอสเป็นไรเป้าสาวแว่นสาวแว่นเป็นห่วง อืม มึงก็แว่นตลอดแหละกูไปละ <laughs> ไม่ไม่เราภาคตรงซะงั้นอ่ะอยู่ดีๆแหม ขอบคุณน้องที่ให้ดอกไม้ครับผม นี่จะจบแล้วเหรอ <laughs> อยู่ดีขึ้นเพลงเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูเล่นก่อนสิ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ อ่ะหลับซะโจโกโบเอ๋ย ซึ้งเนาะซึ้ง นะ ภาคนี้พี่ซื้อมาได้ฟรีบอกว่าได้น้อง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 นอนคุงบอกถามถามนะก็ได้ได้ซื้อมาครับซื้อมาซื้อมาที่บอกซื้อมานะครับ อืม เศร้าตายกันหมดอีกแล้ว อ่ะทุกคนช่วยส่งดอกไม้ให้เขาหน่อยเร็วเขาตายแล้วส่งดอกไม้ให้เขา <laughs> Final Fantasy Type Zero HD ศึกป่วนฟ้าโรงเรียนมหาเวทแห่งความแฟนตาซี ให้เสียงไทยโดยช็อปเปอร์คุง <laughs> โอ้เอาเรื่อยๆจริงกู ยังไม่จบแต่แม่งแต่อ๋อขึ้นชื่อ director อ่าที่อ่าฮาจิเมะทำปะตะวันนี้เขาทำสิบห้าอยู่ใช่ โทโนมุระคัตเตอร์ดีไซน์แน่นอนคนนี้ก็ทำเกมช้าสิบ สิบกว่าปีชั้นสิบห้ามายังไม่เสร็จเลย art director ต่างๆว่ากันไปอ๋อ โอ้ยวางจอยแล้วไม่เล่นแล้วจังหวะนี้ไม่ต้องเล่นแล้ว <laughs> นี่น้องมาดูพี่ไลฟ์หรือน้องมาดูหนังเนี่ยจะว่าไปเนี่ย <laughs> ไม่ได้เล่นสักทีเนี่ย แต่เห็นตัวละครหลายตัวนะอืม ว่ากันไป <laughs> ทุกคนบอกจบแล้ว ไม่รู้อ่ะมันกันซีจีอย่างนานอ่ะโอ้ ชื่อไทยนี่อะไรชื่อไทยมันเฮ้ยเราต้องมีชื่อไทยให้เกมไหมเข้าใจไหมบางเกมมันมีชื่อไทยมันจะเท่นะเว้ยเข้าใจป่ะเออ ใช่ไหมลองนึกสภาพดูชื่อไทยใช่แบบอะไรนะสมมุติอย่างจาพนมนี่ก็จะมีหนังองค์บากของเขาใช่ไหมเอ้ยเฉินหลงเงี้ยจะมีคำว่าวิ่งวิ่งสู้ฟัดอะไรใช่ไหมพวกฟัดฟัดเงี้ยไฟนอลก็ต้องมีบ้างดิอะไรเงี้ย มหาเวทมหาเวทอะไรเงี้ย นี่พี่ทิ้งจอยแล้วเนี่ยไม่ไม่ได้โม้เนี่ยวางจอยแล้วเนี่ยพี่มือเปล่าแล้วเนี่ย รอร้อยมันเข้าเล่นเกมนาทีเนี่ยรอมานานแล้วเนี่ย แต่ละคน อ่ะสาวแว่นอีกแล้ว อะไรอะไรก็สาวแว่น นอกบ้านพี่นี่ฝนตกนะเนี่ยไม่ได้โม้ใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไร ช็อปเปอร์คุงพาของหาแน่นอน <laughs> แน่นอนครับ ผมนี่เล่นเฟซรอเลยก็ก็เดี๋ยวพอเข้าเรื่องเดี๋ยวพี่จะตะโกนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน <laughs> ไม่มีดากุลด้วยโอเคมากลับมา record ได้อ๋อคือเขาห้ามห้าม record เพลงใช่ไหมเออไม่เป็นไรเรา record ไปแล้วเดี๋ยวเราตัดได้ไม่เป็นไร หาได้อีกอะ เล่นยังเฮ้ยเป็น real time แล้วได้เล่นแล้วโอ้โห โรงเรียนมหาเวทนี่มันอะไรเฮ้ยโอ้โหภาพสวยเช็ดเป็ด ไม่ธรรมดา คืออย่างที่บอกเนาะมันเป็นมันเป็นเกมลงมือถือมาก่อน แล้ว port ลง พี เอส พี เสร็จแล้วมา port ลง PS สี่ อ่ะนึกสภาพดิแบบเฮ้ยเปลี่ยนกราฟิกตั้งสามครั้งอ่ะเย็ดเข้ ได้เล่นแล้ว Begin โอ้ได้เล่นแล้วเขย่าจอยแล้ว นะอ่าฮะ stat ต่างๆ tutorial message อ่ะอ่ะจัดมาครับจัดมา ใช้อนาล็อกซ้ายในการเดินอนาล็อกขวาในการหมุนมุมกล้องอนาล็อกสามในการ reset view อ่าโอเค ว้าว ว้า ว้าเฮ้ย moonwalk ได้ด้วยอ้ออ้อ moonwalk สาวแว่นเป็นไงสาวแว่น ถูกใจพี่ไหม moonwalk <laughs> หาเรื่องเกรียนได้อีกไปไปดีกว่า อ่าโอเค อะไรไงต่อ เอ้าเฮ้ยยิงเพื่อนเราได้ไงอ่ะเอากดสี่เหลี่ยมในการชักอาวุธและโจมตีอ๋อสามารถปรับปุ่มได้ เฮ้ยอ๋อพระเอกใช้การ์ด โอ้พระเอกนี่เป็นยูกิโออืมซัดการ์ดเอาการ์ดไปเอาการ์ดไปโอ้โหเอาเหรอเอาเหรออันน่ะ อ๋ออยู่ทางขวาล่างนี่ใช่ไหมอ่ะฮะกด แอล หนึ่ง ในการกด อาร์ หนึ่ง ในการล็อกศัตรูที่ล้มอยู่ แล้วไงต่อ อ๋อแล้วโจมตี อ๋อดูด มี cut card มี Blizzard Bloom ท่าแม่งเยอะชิบหายเลย ในการสู้ทั้งหมดอ่ะฮะว่ากันไป กดอนาล็อกขวา ซ้ายขวา แอล สอง เปลี่ยนเป้าหมายเออ กดลงเพื่อเข้ามองใกล้ศัตรูกดขึ้นเพื่อมองระยะไกลเออว่ากันไป นี่เฉยๆเพิ่มเลือดเออ เอาเอา weapon แอล หนึ่ง increase rate อ๋อเพิ่ม แอล หนึ่ง เพิ่มนู่นนี่นั่น กด O เพื่อกลิ้งหลบเนาะ ฮึสฮึสฮึส ฮึสฮึสฮึส ฮึสฮึส ไม่รู้อ่ะพี่ก็มั่วๆไปก่อนตอนนี้ เดี๋ยวอย่าพึ่งเออเออเออ เรียบร้อย ไม่มีศัตรูล้ม ศัตรูล้มยังไงนะ harvest อ๋อคือดูดอ๋อ ถ้าศัตรูล้มให้ดูดจะดูดได้โอเค change leader อ๋อเปลี่ยนตัวละครได้ อ๋อ ฮ่อ ฮ่อ ฮ่ออันนี้ใช้อะไรใช้หอกโน่เฮ้ยเฮ้ยโหดเฮ้ยโหดแล้วกูงานนี้ม้วนหลบเฮ้ยอย่า จิ้มจิ้มโอ้โหโอ้โหได้แล้วงานนี้ได้แล้วงานนี้ ดูสิครับอืมหมายมีอีกไหมไม่มีแล้วเอาสาวแว่นมาสาวแว่นมาเอาสาวแว่นมาสาวแว่นมาเออเล่นให้พี่กาเขาหน่อยพี่กาเขาต้องการ สาวแว่นนะเห็นเขาบอกว่ากางเกงในลายเขาสวยมากแต่ว่าเราอย่าอย่าดูเลยดีกว่าเดี๋ยวมีเรื่อง น้องใช้อะไรน้องน้องใช้ดาบโอ้เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม โอ้โอ้โห มันยิงแรงจังวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว กูตกใจเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเกมศัตรูมันเก่งนะเนี่ยไม่ได้โม้เนี่ยเราคิดผิดไหมที่มาเล่นอันนี้อ่ะ victory ชนะแล้วอ่ะฮะ remain start อ๋อให้กด X เพื่อเข้าโจมตีให้ศัตรูยอมแพ้ อ๋อตั้งตั้งเขตแดนนะ เดี๋ยวกูดูนี่ก่อนอย่าพึ่ง อ๋อมอนี่คือยอมแพ้ใช่ไหมก็คือว่าจะไม่สู้แล้วอ่าดีมากจงยอมแพ้พลังของเจซะ ดีมากเฮ้ออันนี้อะไรเอ่ย อันนี้คือเพิ่มเลือดมานาต่างๆโอเคเต็มลุยต่อ อ่าสุดยอด เล่นด้วยความเร็วแสงแง่ล่ะรอมานานแล้วนี่กว่าจะได้เล่นอันนี้อะไรกด assist นะฮะเพื่อ cast spell ปล่อยเพื่อโจมตีอ๋อ ล็อกเป้าเออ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 เฮ้ยปุ๊บม้วนหลบ อ่าให้ใช้ แอล หนึ่ง แล้วกดอนาล็อกขวาศัตรูที่นอนอยู่ อันนี้รู้แล้วนี่ปะโถ ในศัตรูที่ตายโอ๊ยเฮ้ยไอ้ติ๊กเรื่องมากเอาเหรอเอาเหรอเออ เรียบร้อยกดปุ่มเพื่อใช้ Special Ability อือฮึ Assign Button ปุ่มไหนว่า Assign Button ไม่เป็นไรเราจะดูดซะก่อนอืมเก็บเก็บ ไอ้สองตัวข้างหลังนี่ช่วยอะไรบ้างไหมเนี่ยถามจริงเหอะ เห็นนี่สู้มานี่เราตลอดอืมเรียบร้อย <laughs> คือเกมมันเป็นอย่างนี้เนาะเข้าใจไหม ไอ้ดูสิเออเราก็งงอยู่ดูมันจะดูคอมเมนต์เรียบร้อย ไม่ค่อยชินมุมกล้องนะเพราะว่าเพิ่งเล่นครั้งแรกยังไม่ชินมุมกล้อง บอกแล้วศพไม่สวย <laughs> นี่หนึ่งนี่หนึ่งนี่หนึ่ง โอ้มีเรียกบอสด้วย เฮ้ยช่วยกูบ้างโอ้โหเวลอะไรเอ่ยด้วย
れほどの魔力を貯めているなんて。
เอาเอ็ดไม่เอ็ดเอ็ดเอ็ดไอเอ็ดยิงดีกว่าเราใช้เอ็ดยิงเออเอ็ดมันยิงได้โอ้เข้าศูนย์ แปลว่ากูคงแพ้อะจังหวะนี้ไม่น่ารอดแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยจุบไม่ไม่ไม่ยอมแพ้ครับหลบเก่งอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเฮ้ยชุบหลบไม่ได้กินครับ เออโดดน่าตายเลย โห เฮ้ยมึงก็เก่งไปนะแปลว่าเราต้องแพ้ใช่ไหม พี่เชื่อว่าเราต้องแพ้ ถ้าแม่งเล่นตีสักขนาดนี้แปลว่าไม่น่าจะมีไม่น่าจะรอดหรอกกูบอกตรง ซัดไปก่อน อันดึกอ๋อโอ้โหมีมีหลายเป้าหมายด้วยนะ ไม่น่ารอดเลยจังหวะนี้พี่ว่า <laughs> กูรอตายแล้วจังหวะนี้ โอ้ เฮ้ยแต่ยังไม่ตายว่ะเราไม่รอดได้ไงเนี่ย นี่อะไรฮิวอ๋อฮิวฮิวได้ฮิวได้ เอ้ารอดด้วยเว้ย โอ้ขอบคุณมากเปลี่ยนตัวละครเลยมึงไปฮิวเลย เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ารอดด้วยขอบคุณน้องไม้ครับผม เนื่องจากเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ใช่เดี๋ยวรู้กันเลยทีนี้เดี๋ยวรู้เมื่อไหร่จะตอนนั้นแหละ ทางไหนวะทีนี้ เฮ้ยอะไรเนี่ย กดเก็บ pick up อ๋อ obtain knowledge tag แปลว่าไว้สับอ่านเล่นใช่ไหมอะไรเงี้ย มามาเอาควีนมาควีนมาเออ เน้นผู้หญิงเขาไว้เราสไตล์นี้อยู่แล้วเราไม่เล่นผู้ชายหรอก นอกจากจะเป็นจ้องนอกจากจะเป็นจริง เพิ่มเลือดได้ทุกคนเปล่าวะได้ทุกคนนะ กด ประตูเปิดนะ ซึ่งว่าตัวละครบังคับมันหลายๆแปลกๆนะพี่ว่า ยังไม่ตายเปิดเกมเฟ้ยตายยากเฟ้ย นะ มาศัตรูเจอเราแล้วเตรียมตัวต่อสู้มาจัดมา อยู่ไหนอยู่นั่นโอ้อยู่นั่น ม้วนหน้าม้วนหน้าแล้วคอมโบอ๋อ
どうしました？
ตื้อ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 จิ้ม อ๋อคือมันจะมีจังหวะให้ตีด้วยใช่ปะ
くだらないことで連絡をしないでください。
เพราะเหมือนบางทีเราจิ้มทีเดียวตายด้วยเออ เอาไอ้ไอ้ตัวที่ไอ้ไอ้ที่ล้มโอ้
そちらはどうですか？
ตีไม่ได้ครับเอาเอสมาเอสมา มันระยะไกลต้องเอสต้องเป็นคนยิงใช่ไหมใช่ไหมนี่ไงเออ
こちらもです。
เออเออเออโอ้ยใครยิงตูดใครยิงตูด เฮ้ยยิงตูดทำไมเฮ้ยนั่นไงอ๋อมันมีจังหวะให้เราตีด้วยอย่างนี้นี่เอง สวัสดีครับผมน้องๆทุกคนสวัสดีครับ ไม่หมดอีกอะ ฮึบ มายิงเข้าไป กูมีแค่นี้แหละ skill กูมีแค่นี้แหละระยะไกลเออเออปล่อยการ์ด โกงมาก ดูดได้ไหมอ้าวดูดได้ด้วยอืมดีมาก บวก เอ็ม พี ยังไปไม่ได้ศัตรูอยู่ไหนอีกอะ อ๋อนี่ไงเอาไปเอาไปเออ ไม่รู้อะจังหวะนี้คือย่ำมั่วๆเดี๋ยวมันก็โดนเองอะ เข้าใจไหม สวัสดีครับผมอย่าม้วนเยอะเดี๋ยวกกนโผล่แหม ผู้ชายใช่ไหม
皇国軍の手をついた奪還作戦は、朱雀軍の有利に運ぶかに思われる。
ต้องจะดูของพระเอกใช่ไหมอะไรเงี้ย เนื้อเรื่องดราม่าที่ภาคของผมคงหัวเราะครับผมไม่แน่ไม่แน่
しかし、作戦開始からさんじかん。
ได้แล้วสามชั่วโมงของการต่อสู้อือฮึ
空挺部隊による突入作戦は、
ฮะหลายหลายสิ่งเกิดขึ้นอือฮึ
実戦経験の不足や皇国軍の迎撃により、
อ๋อฝ่ายนี้ก็เอาเครื่องบินมาต่อโจมตีบ้างกันไป
多くの部隊が目標に到達できず、
อ่ะฮะ
作戦は困難を極めた。
โจมตีฝ่ายอิมพีเรียลสำเร็จ อือฮึ
また、陸上部隊も
อ๋อแต่มันยิ่งแย่กว่าเดิมเพราะเพราะ
最大の武器である魔法が封じられたことで、
อะไรนะต้อง เราสู้โดยที่ไม่มีพลังอะไรนะพลังเวทมนต์ขั้นสูงของเราอะไรเงี้ยอ่ะฮะ
その力を生かせないまま損害を重ねてゆき、未だ魔導院に取り付けてはいなかった。
อ๋อ โอ้โหเรื่องอีกยาวแน่นอนขอบคุณน้องให้ดอกไม้ครับผม ภาคนี้ระบบดีกว่าภาคภาคสิบสามเยอะก็นิดนึงกันเนาะเพราะว่าหลักๆสิบสามมันเล่นแล้วมันเหนื่อยมากแต่นี่มันอย่างน้อยก็ได้ combo กันบ้าง ลิลิกไว้สำหรับ save อ๋อนี่ใช่ไหมอ่า save ได้แล้วดีมาก ขอบคุณมากครับที่ save ได้สักนิดละกัน <laughs> นะ น้องถามเกมอะไรครับ Final Fantasy Type Zero ครับผม นะ ไม่น่าเชื่อเลยนี่คุณกาดก็บอกแล้วฟังคุณฟังคุณกาดเข้าไว้บ้างอันนี้อะไรโปรโมชั่น assignment อ๋อนี่เปลี่ยนตัวละครได้ใช่ไหมอืม